สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็ดีใจนะ ได้กลับมาทำรีวิวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือบ้างนะครับ ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดมากๆ เน้นซื้อให้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสใช้นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องสำรองเอาไว้แบบดูคอนเทนต์อย่างเดียวเล่นๆอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากในการทำงานหนักๆนะครับผมมาแนะนำตัวนี้ให้เลยครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ชื่อดังนะครับ ทุก gen ค่อนข้างจะรู้จักเขาก็คือ Nokia นะครับ รุ่นที่ผมซื้อมาเป็น Nokia C10 ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นโมเดลที่เป็น 2/32 GB หมายความว่าไง หมายความว่ามันคือเป็นเครื่องที่มาพร้อมกับ RAM 2 GB และมีความจุภายในเครื่อง 32 GB นะครับ หน้าจอใหญ่ถึง 6.52 นิ้วเลยนะ เป็นหน้าจอแบบ HD Plus นะครับแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังอย่างละตัว ซึ่งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็จะมีความคมชัดสูงสุดที่ 5 ล้านเมกะพิกเซลนะครับนะ ในส่วนของขนาดแบตเตอรี่ที่ให้มาตัวเครื่องคือ 3,000 มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชนิดที่แบบว่าสามารถเปิดฝาหลังแล้วก็ถอดเปลี่ยนใส่เข้าใส่ออกได้นะครับ ก็ถ้ามีแบตสำรองสักก้อนหนึ่งเราซื้อมาเนี่ย เวลาอันนึงแบตหมดไปเนี่ยไม่ต้องมาเสียบชาร์จหรือว่าเอา power bank มาเสียบเลย คุณแกะฝาหลังเปลี่ยนแบตปุ๊บใช้ได้เลยนะเป็นความไวระดับปีศาจเลยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมือถือยุคเก่าๆเนาะก็ได้ตกทอดมาในตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตอาจจะบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพอร์ตแบบ micro USB นะ นี่คือสเปคคร่าวๆเบื้องต้นเลยนะครับ ใครคิดว่าไม่น่าสนใจก็ปิดไปได้นะครับ โอเค เจ้านี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android แน่นอนนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามี Google Mobile Service แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับนะใช้งานทุกอย่างเกี่ยวกับ Google ทุกอย่างเกี่ยวกับ Android ได้ 100%ตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับ Android ที่เรียกว่าเป็น Android Go นะครับเป็น Android 11 นะ ซึ่งเป็น Go Edition GO Go นะครับ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์เป็นเขาเรียกว่าเป็น UI ในลักษณะที่แบบบางเบา สำหรับ Android คือเหมาะกับมือถือรุ่นเริ่มต้นแบบเริ่มต้นจริงๆนะครับ เพื่อแบบใช้งานทั่วไปเป็นหลักเลย ไม่เน้นใช้งานหนักหน่วง ใครจะคิดว่าเฮ้ยน่าสนเอามาเล่นเกมหนักๆคุณปิดไปได้เลยครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเลือกของคุณแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใคร สนใจเอามาใช้งานหรือให้ผู้ใหญ่อย่างที่ผมว่าไปตอนต้นเนี่ยก็ดูกันต่อครับว่ามันทำอะไรได้ขนาดไหนนะครับCPU ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ให้มาเป็น Unisoc นะครับ SC7331E เป็น Quad Core นะ แล้วก็เป็นความเร็วที่ 1.3 GHz นะครับ นี่ก็เป็นโมเดลเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ สเปคพื้นฐานทั่วไปนะครับอ้อเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความจุของมันเอง 32 กิกก็จริงนะครับ แต่ว่ามันสามารถเพิ่มสล็อต micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 GB เลย ก็ถือว่า โอเคดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ผมเคยเปิดฝาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าให้คุณได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง จะเป็นแบบดึงออกมาอย่างนี้นะครับ โอเค เอาวางไว้ก่อน จะมีตัวเครื่องห่อมาไว้แบบนี้ เอาเขาเอาไปนอนไว้ก่อน ในกล่องนะครับ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม แต่เขาจะแถมสิ่งนี้มานะครับ ดูซิว่าโทรศัพท์มือถือเจนใหม่ๆของโนเกีย อันนี้ก็ไม่ได้ใหม่ที่สุดนะ แต่ก็ถือว่าใหม่นั่นแหละ มีอะไรให้เราบ้างนะครับ มีคู่มือใช่ไหม มีนี่ครับให้เคสซิลิโคนมาด้วยซึ่งผมชอบมากมันเป็นแบบเคสนิ่มๆนะครับซึ่ง ผมว่ามันดีมากเพราะเราไม่ต้องไปหาซื้ออยู่นะครับ ต่อมาครับ นี่ครับ ดูเอาไว้นะครับนี่โทรศัพท์มือถือราคานะครับ 2,300 2,400 2,500 นิดๆเนี่ยราคา 2,000 นิดๆเนี่ยไม่ถึง 3,000 เนี่ย คุณดูแล้วกัน แถมหูฟัง Small Talk มาให้ด้วยนะก็คือสามารถฟังเสียงเพลงเสียบแจ็ค 3.5 ฟังได้เลยแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้ด้วยเพราะมีไมค์มาให้ มีหัวชาร์จมาให้ด้วยเป็นหัวชาร์จไม่ได้แรงมากนะครับเป็น5 โวลต์ 1 แอมป์ก็คือ 5 วัตต์นั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ให้สายชาร์จมาด้วยเห็นไหมให้มาครบเลยครับไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มแล้วก็จะมีเป็น Micro USB นะครับไว้เสียบชาร์จที่ตัวเครื่องแล้วก็อีกด้านก็เป็น Type A ดั้งเดิมปกตินะครับเสียดายนิดนึงนะจริงๆน่าจะเป็น Type C แต่ก็โอเคเข้าใจ ในกล่องก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะประมาณนี้นะ เรามาลองดูกันครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวพระเอกของเราคือตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันนะครับ แกะออกมาปุ๊บ นี่ครับให้ดูด้านหลังก่อนเลยแล้วกัน สีม่วงนะครับเป็นม่วงออกชมพูนะแต่จริงๆมันคือสีม่วงนั่นแหละแล้วผมมองว่าเป็นสีม่วงที่สวยมากนะครับดีไซน์ก็จะเป็นกล้องกลมๆตรงกลางด้านหลังซึ่งผมชอบมากส่วนตัวผมชอบด้วยนะครับคือที่เลือกซื้อมาเนี่ยอันนี้จริงๆผมซื้อให้ อาม่าผม นะครับเป็นของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่เลือกแบรนด์โนเกียเพราะส่วนตัวชอบด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบเป็นติ่งหยดน้ำนะครับแล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยจะมีแค่อันเดียวตรงด้านหลังนะครับแล้วก็คุณจะเห็นตรงนี้จะเป็นไฟแฟลชนะครับแค่1อันนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้โนเกีย ตรงนี้คือตะแกรงอะไรคือเป็นช่องลำโพงนั่นเองครับคุณเห็นว่ามันจะมีเป็นตุ่มๆนิดนึงด้วยเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราวาง ทับอย่างเงี้ยไอ้ตุ่มนั้นมันจะดันให้มีช่องว่างสำหรับลำโพงได้ขับเสียงออกมานะครับเวลาเราตั้งดูคลิปดูอะไรอย่างนี้เนาะก็จะไม่ไปบดบังเสียงลำโพงถ้าเราถืออย่างนี้ อุ้งมือเราก็จะเหมือนกับเป็นตัวป้องทำให้เสียงมันสะท้อนออกมาได้ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ดีอาจจะไม่ได้มีมิติที่ดีเท่าไหร่แต่ก็ในมุมหนึ่งผมมองว่าโอเคแหละนะครับ ด้านฝั่งซ้ายของตัวเครื่องไม่มีอะไรครับเรียบๆเลยด้านขวาจะมีปุ่ม volume rocker ก็คือเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ไว้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม power ตรงกลางอันนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับไม่ต้องหาเลยเพราะเป็นรุ่นที่รองรับการสแกนใบหน้าในแบบระบบของ Android ที่ทำได้มานานแล้วแหละนะครับเป็นสแกนใบหน้าแต่ว่าเป็นสแกนเหมือนรูปกึ่งๆแบบเป็นภาพถ่ายนะอาจจะไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่แต่ก็มีให้ใช้นะครับแล้วก็เป็นการปลดล็อกด้วยรหัสผ่านทั่วไปถ้าใครอยากจะล็อกให้มันปลอดภัยมากขึ้นก็ใช้รหัสผ่านปกติก็จะดีกว่านะครับ ด้านล่างก็จะเป็น พอร์ต Micro USB ไว้เสียบชาร์จนะหรือถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็รูไมโครโฟนไว้สำหรับคุยโทรศัพท์แค่อันเดียวนะครับด้านบนไม่มีนะก็อาจจะไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับแต่สิ่งที่มีรูใหญ่ๆเลยก็คือเป็นช่องแจ็ค 3.5 ก็อาจจะมีข้อดีสำหรับใครที่ยังชอบฟังหูฟังเพลงหลายๆแบบหูฟังแบบที่แบบเป็นแจ็คอะเหมือนหูฟังนี่ของผมหูฟังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเสียบแจ็คเข้ามาฟังกับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วถามว่าไอ้ช่องถาดซิมหายไปไหนก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าช่องถาดซิมไม่มีเพราะว่ามันจะต้องแกะนะครับจากตรงนี้ครับคุณเห็นมันจะมีเป็นร่องอยู่เขาเซาะร่องไว้นะครับตรงมุมล่างขวานะ แกะเลยครับ ค่อยๆแกะนะ ถ้าเราทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่ไงเราไม่ชินกับการแกะฝาหลังเท่าไหร่นะแต่โทรศัพท์ยุคเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ก็พยายาม ค่อยๆแงะนะครับจริงมันก็ไม่ได้ยากเลยนะค่อยๆเซาะไป นะครับ โอเควางไว้เนี่ยแกะออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นถาดซิมซึ่งซิมเนี่ยสามารถใส่ได้2สล็อตเลยนะรองรับ 4G นะครับส่วนด้านซ้ายจะเป็น micro USB เพิ่มความจุได้นะครับนี่ก็นี่เป็นส่วนภายในนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถแกะได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับเวลาใส่ก็ให้ฝั่งโลโก้ที่เป็นโนเกียนี่หันออกมาด้านนี้ใส่ตามนี้เลยนะครับมันจะมีเป็นขั้วทองเหลืองอยู่แค่นั้นเองสบายๆนะครับใส่เสร็จแล้วก็ปิดไป มันก็มีความแข็งแรงระดับนึงแหละแต่ก็ควรระวังนิดนึงแล้วกันอ่ะ ผมเนี่ยเปิดเครื่องเคยเปิดเครื่องเคยติดตั้งไว้แล้วแหละนะครับเคยเอาซิมมาใส่แล้วนะครับคุณจะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ปลดล็อกอะไรแต่มันสแกนใบหน้าได้เดี๋ยวลองดูนะ ปลดล็อกได้แล้ว เห็นไหมหรือจะใช้เป็น password ก็ได้ก็ ดันไปนะก็พิมพ์ไปปุ๊บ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  ก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวลดแสงหน่อย แสงหน้าจอเนี่ยที่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากไม่ว่ามือถือมันจะราคาถูกแต่ว่าระบบของมันเนี่ยรองรับเป็นการปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะก็ดีอันนี้ก็ดีนะชอบ เนี่ยมันก็จะเป็น Android แบบ Android Go นะครับคือถ้าเรียกชื่อ UI ของไอตัว Nokia เนี่ยพวก Nokia จะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า One UI นะครับแต่ว่าในเวอร์ชันของไอ้เจ้าตัว C10 เนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่า เป็น Android Go ด้วยนะครับก็คือ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูบางเบาขึ้นเนี่ยเหมือนเนี้ยเห็นไหม มี Google Assistant แต่มันจะมีคำว่า Go อยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ มีแบบให้พวกแอปอย่าง Facebook Lite มานะครับนะ Netflix ก็ให้มานะก็รองรับนั่นแหละนะครับเหมือน Google เนี่ยพวก Google Search เนี่ยก็จะเป็นแบบเวอร์ชัน Lite อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยใช้ Assistant ได้นะ ก็คุยสั่งงานได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับในการเข้าในสิ่งต่างๆแต่ว่าการรองรับการทำงานกัน
คำสั่งที่จะบอกให้ช่วยได้เลยนะ
ลองดูนะ สวัสดีครับมีอะไรสอนบ้างไหม
ฉันชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและค่อนข้างเรียนรู้ได้รวดเร็ว เช่น ช่วงนี้ ฉันชอบอ่านและศึกษาประวัติ
ตอนนี้ใครเป็นนายกในประเทศไทย
ต่อไปนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดีย
<laughs> โอเคล้อเล่นล้อเล่น <laughs> อ่ะเนี่ยแล้วผมก็ ลองที่เปิดเครื่องครั้งแรกแล้วลองดูนะการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยเพื่อจะให้เราทำการติดตั้งสิ่งต่างๆได้เนี่ยนะ Wi-Fi จะจับได้แค่ Wi-Fi 2.4 นะครับ แล้วก็การจับคลื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับจับได้ไวมากแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรก็สุดท้ายก็ติดตั้งเชื่อมต่อได้ปกตินะครับความจุตอนแรกที่ติดเครื่องมาเนี่ยนะความจุที่ผมดูในเครื่องตอนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรนะเอาแค่เฉพาะแอปที่เขาให้มาติดเครื่องตอนแรกเลยในหน้าแรกเนี่ย ก็ ใช้ไปแค่8กิกกว่าๆเองครับเครื่องเนี่ยมีจากที่32กิกใช่ไหมก็จะเหลือให้เราใช้ประมาณ20นิดๆนะครับ21 22ซึ่งถือว่าก็โอเคนะก็คือหมายความว่าซอฟต์แวร์ของตัว Go Edition เนี่ยนะครับไม่ได้กินพื้นที่เยอะเท่าไหร่นะแถมยังมีแอปพลิเคชันให้มาบ้างแล้วด้วยอย่างNetflix ถ้าไม่มีใครได้ดูก็ลบออกไปก็ทำได้เหมือนกัน ผมโหลดสิ่งที่เป็นพวก Facebook นะครับเนี่ยสามารถโหลดได้หมดเลย LINE นะครับเนี่ยเข้าได้ปกติ นะครับ ใช้ได้แน่นอนมีปัญหาเวลาแบบว่าเอ้ยให้แบบผู้ใหญ่ในบ้านแบบมีไลน์กลุ่มครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็เปิดดูเปิดอะไรได้หมดนะครับอาจจะแบบว่าก็คือต้องรอนิดนึงนะครับแต่ว่าคนรุ่นผู้ใหญ่เขาไม่ใจร้อนอยู่แล้วแหละนะครับเนี่ยเข้าไปดู สิ่งต่างๆได้หมดนะครับใช้งานก็ได้เหมือนหมดนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบโหมันเป็นเวอร์ชั่นบางเบาเนี่ยคุณจะต้องแบบ ไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ได้ใช้หมดนะครับเนี่ย ว่ากันไปนะครับ Facebook ถ้าเป็น Facebook ธรรมดา ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกัน เนี่ย รอหน่อยแล้วกันเวลามันโหลดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ ไม่ต้องใจร้อนนะครับมันการไถฟีดเนี่ยจริงๆผมรู้เป็นเพราะฟิล์มที่เขาติดมาให้หรือเปล่านะเขาจะมีฟิล์มบางๆติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกระจกละน่าจะดีขึ้นผมว่าทัชมันไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ แน่นอนว่ามันไม่ติดมือนิดนึงแต่สมมติคุณรอได้แป๊บนึงใช่ไหมคุณรอได้นิดนึงนะคุณลองไถเงี้ย ไถเงี้ย ก็พอที่จะดูได้ถ้าแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบไถไปเรื่อยๆใจร้อนใจร้อนไถไวๆนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าไถหาอะไรที่แบบเราเคยแบบเจอมาระหว่างที่ไถฟีดก่อนหน้านี้อาจจะแบบปวดหัวนิดนึงนะครับ ก็จะมีเวลาโหลดนิดหน่อยนะครับแอปอย่างพวกเป๋าตังอันนี้คิดว่าหลายๆท่านผู้ใหญ่คงได้ใช้กันบ้างนะครับก็โหลดได้เนาะโหลดได้แต่ผมไม่ได้ติดตั้งอะไรไว้แต่ใช้งานได้ปกติ นะครับผมมาดูเรื่องกล้องก่อนกล้องหน้ากล้องหลังมีขนาด5ล้านนะครับก็ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเอากล้องไหนก่อนดี กล้องหลังก่อนเนาะเอาอย่างเช่นตัวอย่างเอาอะไรดีเอ่ยมาเป็นแบบเอากล่องก่อน เนี่ย ก็ถ่ายไป ชัตเตอร์ก็ถือว่าไวนะสามารถแตะได้นะครับแตะโฟกัสได้เพิ่มแสงลดแสงใน จากตัวซอฟต์แวร์กล้องได้แต่ว่ามันไม่มี auto focus นะจากที่ลองเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยสมมติว่าผมเลื่อนไปใช่ไหมผมเลื่อนของมาเงี้ยปุ๊บ มันไม่ได้มี auto focus แบบ track focus นะครับเราก็ต้องแตะเอาเองนะครับมันจะเหมือนกับว่าแค่ปรับเรื่องแสงให้เฉยๆ นะครับ เนี่ย ถ่ายมาปุ๊บ หรือว่าถ่ายอะไรดี iPhone SE จึ๊บก็ถือว่าไวแหละนะครับ สามารถใช้ปุ่มชัตเตอร์ตรงปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะครับก็ทั่วๆไปแหละนะครับ มีกล้องหน้าเป็นยังไงบ้างลองดูซิ5 ล้านนะครับ ประมาณนี้ลองถ่ายให้ดู นี่ย้อนแสงนิดนึงนะมีแสงหลอดไฟจากข้างหลังหัวผมด้วย ถ้าคุณดูดีๆมันจะมีคำว่าเดี๋ยวนะ คำว่า HDR อยู่ HDR ก็คือ High Dynamic Range นะครับส่วนมืดส่วนสว่างมีการปรับได้แต่ก็ มันจะปรับเองอัตโนมัตินะ ยิ้ม1 2 3ยิ้ม <laughs> จะบอกทำไมวะก็ถ่ายตัวเองเนี่ยแต่ถ้ากล้องหน้าจะเหมือนมีการ track โฟกัสใบหน้านิดนึงนะแต่ก็ไม่เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็ต้องแตะอีกทีนึงให้มันถึงมันจะโอเคที่สุดแล้วแล้วก็มีโหมด Beauty ให้เราด้วยนะเนี่ยกดตรงมุมล่างขวาตรงนี้อาจจะเป็นรูปเหมือนแปรงแต่งหน้าเนี่ยคุณก็ปรับได้ เอาเดี๋ยวผมปรับระดับ5นะ ปรับระดับ10นะ ถ้าใครไม่ชอบก็ให้เป็น0เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ โอเคมีโหมด ทั่วๆไปอย่างโหมดพาโนรามานะครับก็ถ่ายได้เฉพาะกล้องหลังนะเนี่ยถ่ายโหมดแบบภาพยาวๆอย่างเงี้ยก็ถ่ายได้นะครับ มีโหมดวิดีโอนะครับวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้แค่ HD หรือว่า 720p นะครับแล้วก็ต่ำลงมาก็จะเป็น 480 นะครับก็เข้าใจได้แหละนะครับนะด้วยสเปคด้วยอะไรด้วยมันก็คงจะแบบทำได้ดีสุดประมาณนี้นะครับก็เนี่ยสมมติผมถ่ายไป กล้องหลังลองดูนะ ถ่ายไว้จึ๊ก มันจะมีความเหมือนเฟรมกระตุกกระตุกนิดนึงนะแล้วก็สามารถถ่ายรูปไปได้ด้วยนะระหว่างที่คุณกำลังเลื่อนกล้องเนี่ยนะครับกำลังถ่ายวิดีโออยู่แล้วก็สามารถกดเนี่ยปุ่ม pause ผมชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยมันมีมาให้ในเป็นกล้องดั้งเดิมของตัว Android นี้เลยนะครับ เนี่ยถ่ายต่อได้เลย ถ้าจะบันทึกก็ จบ นะครับดีอ่ะผมชอบเรื่องของการ pause หรือว่าค้างก่อนได้นะครับคือยังไม่จำเป็นจะต้องปิดไปเลยอ่ะกล้องหน้า วิดีโอนะครับก็ถ่ายได้เหมือนกัน ยิ้มสวัสดีครับทดสอบเสียงนะครับผมใช้ Nokia C10 ในการทดลองถ่ายกล้องหน้าเซลฟี่เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถถ่ายรูปไปได้ด้วยชัตเตอร์ไปได้ด้วยแล้วก็สามารถ pause นะครับเดี๋ยวผมจะลองพูดไปเรื่อยๆแล้วก็มีการ pause นะแล้วก็ให้มันถ่ายออกมาอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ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 ประมาณนี้โอเคพอ เนี่ยก็จะมีแฟลชนะครับ ด้านหน้าให้ด้วยสุดยอดมากสิ่งที่เจ๋งก็คือว่าเนี่ยคุณจะถ่ายกลางคืนเนี่ยถ่าย วิดีโอหรือถ่ายเซลฟี่เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันเปิดเป็นหลอดไฟได้เลยอ่ะเนี่ยผมชอบมากเลยนะนี่ดูนี่เห็นไหม เจ๋งอ่ะนะมันก็สามารถแบบมีแสงช่วยให้เราแบบ จัดการให้หน้าเราเห็นชัดมากขึ้นแล้วเมื่อแสงมันดีนะครับ ภาพถ่ายมันก็จะทำให้ออกมาดูดีขึ้นได้ด้วยนะ หรือจะเป็นแบบ auto ก็ได้นะครับเนี่ย กดไปมันก็จะ blink blink ให้เราแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแบบ หรือจะเปิดไว้ตลอดเหมือนหลอดไฟหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถ detect ตามความมืดก็ได้ว่าเอ้ยถ้ามันมืดมันก็จะมีแฟลช blink ให้เรานะครับ กล้องหลังก็จะมีแฟลชตัวนี้อยู่แล้วเนาะสามารถทำได้นะครับ เจ๋งอะนะครับ เนี่ยกล้องหลังก็เปิดแฟลชได้สมมติผมเปิดเป็นหลอดไฟเลยนะรูปหลอดไฟปุ๊บเห็นไหมมันจะสว่างเลยถ่ายอะไรก็จะดูแบบดูจริงจังมากขึ้นเดี๋ยวลองดูสิ ไม่ต้องมี night mode ครับในเมื่อมีแฟลชก็ใช้ถ่ายไปเลยครับ <laughs> โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ออกมาสวยงามเท่ากับการใช้ night mode ในมือถือสมัยนี้เนาะแต่ก็มันก็ต้องเข้าใจแหละนะ ว่ามือถือมันราคาเท่านี้แต่ว่าผมชอบมากเลยที่กล้องหน้าให้ไฟมาด้วย นะครับดีมากเลยนะครับโอเค นี่ก็คือการใช้กล้องนะครับโหมด Time Lapse ก็มีนะ Time Lapse ก็คือโหมดที่เป็นแบบถ่ายภาพเร็วๆอ่ะก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนการตั้งค่าทั่วไปก็มีก็แค่นี้นะครับก็เปิดเส้น grid ได้เส้นตารางนะครับว่าจะมีไม่มีเสียงชัตเตอร์มีไหม การtracking GPS ตำแหน่งที่เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับได้หมดนะครับ เปิด HDR ตัวอัตโนมัติก็ได้อะไรเงี้ยคือสามารถทำได้หมดเลยครับเนี่ยวิดีโอความละเอียดนะครับกล้องหลัง จะได้แค่นี้นะครับสูงสุดที่ HD 720p แค่นั้นเองนะครับผม มาดูคลิปกันดีกว่าสมมติเข้า YouTube นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น HD Plus นะครับแต่จากที่ผมได้ลองเนี่ยมันดูคลิปความคมชัดสูงสุดได้ที่ 1080 เลยนะจริงๆ HD Plus เนี่ยมันก็ ประมาณ 720แหละเกินมานิดนึงแต่ว่ามันไม่น่าจะถึงพันแต่ว่าไอเนี้ย YouTube เนี่ยกับเจ้าตัว Nokia C10 ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดดูความคมชัดสูงสุดได้ที่ 1080 เลยลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นในมุมของการฟังเพลงนะ เปิดให้เกือบสุดแล้วกัน ลำโพงอยู่ตรงนี้นะ
ลงทะเบียนให้หน่อยนะคะพี่แอล
ขยายหน้าจอได้นะให้มันแบบกว้างสุดได้
โทรตามจะไลน์ไปเป็นข้อความจะ FaceTime ไม่กลับ
สีหน้าจอก็ต้องเข้าใจว่ามันได้เท่านี้แหละนะครับ
บอกกันว่าเลิกกันเถอะเธอคนมาได้
ก็คือปรับสว่างเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าปรับแบบว่าให้มันเหมาะสมกับที่เราดูแต่ว่ามันก็แบบ
จงรัก
มันถือว่าพอที่จะดูได้นะเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่นะแต่สำหรับผมนะผมไม่รู้สึกว่ามันแย่เลยแต่ว่ามันก็ สู้พวกจอแพงๆไม่ได้อยู่แล้วนะหรือจอแบบรุ่นราคาสัก 5-6 พันขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับอันนี้คือการดูคอนเทนต์นะครับ ในส่วนของ Netflix นะครับเผื่อใครอยากรู้นะ มันดูได้แค่ระดับ L3 นะเสียดายไม่เป็น L1 เหมือนรุ่นพี่ๆเขานะครับแต่ว่าไม่รู้จะมีอัปเดตตามหลังมาไหมนะผมไม่ confirm แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเราจะดูหนังอะถามว่ามันดูได้ไหม คิดว่าคงพอดูได้ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามคมชัดอะไรขนาดนั้นคือเน้นแบบ ก็คือเน้นดูจริงๆอ่ะเน้นดูหนังจริงๆอ่ะนะครับก็อาจจะ ไม่ได้มีปัญหาจะต้องบ่นนะครับแต่เดี๋ยวลองดูนะ
ไม่ควรออกเดินท่ามกลางคนเป็นแล้วฆ่าคนเล่นเพื่อความ
แต่สีจอไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะพูดกันตามตรงนะครับ
ท่านสร้างผมมาเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเราต้องกักตัวเองอยู่แค่ในจิตที่หลับไหล
แต่ว่า
ที่นี่ในโลกแห่ง
ความคมชัดระดับ HD ส่วนตัวถ้าดูนี่ดูด้วยตาเปล่านะโอเคก็โอเคก็ดูเรื่องภาพมันไม่ได้แตกแบบแตกยับมันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับถ้าเอามาดูคอนเทนต์เพราะจอก็ใหญ่สะใจดีมากเลยนะครับเนี่ยแบบขยายเต็มนี่คือแบบ มัน นะครับมาลองดูการเล่นเกมแล้วกันนะอ่ะเอา Subway คิดว่าถ้าใครจะเล่นเกมแบบอย่างนี้คงไม่ซื้อมือถือรุ่นนี้เนาะ การดาวน์โหลดเนี่ยก็อาจจะเหมือนต้องรอนิดนึงนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยนะครับ เห็นไหมมีกระตุกแล้ว เอ้าชนแล้วด้วย <laughs> อันนี้พลาดเองเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไป ก็เนี่ยครับ พอเล่นได้แหละ มันก็จะมีบางช่วงที่มันก็ไปได้ของมันนะครับ สไลด์ ขึ้น เนี่ย ก็ พอได้แหละนะในบางมุมนะเดี๋ยวดูตอนที่รถไฟวิ่งมาแล้วกันนะมันจะมีการประมวลผลอะไรที่แบบนั้นไหมเนี่ยมีกระตุกนิดนึงแล้ว มันจะเป็นช่วงๆไปนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเล่นใครเครียดไม่ซีเรียสไม่แบบเน้นทำคะแนนแข่งกับใครก็ได้ครับ เปิดปุ่ม Reset App สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ปุ่ม Home นะเผื่ออันนี้แนะนำการใช้สำหรับผู้ใหญ่บางท่านแล้วกันที่อาจจะไม่ทราบปุ่มสี่เหลี่ยมก็ Reset App แต่ก็เหมือน Android รุ่นเก่าๆแหละคล้ายๆกันถ้าใครใช้ Android รุ่นเก่าๆมาแล้วก็คิดว่าน่าจะ พอเข้าใจได้อยู่นะครับส่วนนี้ก็เป็นปุ่ม Back ถอยหลังกลับไปแล้วก็ ดันขึ้นก็จะเป็นการเรียก App Drawer ขึ้นมานะครับ ตัวเก็บแอปรวมๆทั้งหมดนะแล้วก็จะมีตรงกลางจอถ้าเราดึงลงมาก็จะเป็นการดึงแถบ Toggle แล้วก็แถบแจ้งเตือน Notification นะครับ ไม่อยากลองเลยแต่เอาลองให้ดูก็ได้จริงก็โหลดมาแล้วแหละนะครับ Free Fire <laughs> มันไม่น่าลองนะเอาจริงคือผมไม่ได้แบบว่ามาแบบบูลลี่มือถือราคาถูกแต่ว่าคือเขาสร้างมาราคานี้เขาสร้างมาเพื่อ คนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยมันจะมีการแบ่งแยกอยู่นะครับ แล้วการใช้งานทั่วๆไปมันไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือแพงมากไง อะไรเงี้ยถ้าคุณจะเล่นเกมหรือทำงานตัดต่ออะไรวิดีโอในมือถือมันก็ต้องไม่ใช่รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ จำเป็นบ้างเล็กน้อยได้แต่งรูปแต่งปรับสีในแอปแกลเลอรี่ของเขาอาจจะทำได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าอ่ะมันประมาณไหนแล้วกันนะใน Garena Free Fire เดี๋ยวมาลองดูกันครับ Free Fire ครับ กระโดดเลยครับ มันก็ไม่ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันแย่เลยนะเดี๋ยวเราลอง กางร่มดูอันนี้ไม่กระตุกนะตอนกางร่มไม่กระตุกนะ นะครับเอาไป ผมรู้สึกว่ามัน มีความไม่ smooth นิดๆอยู่นะตอนนี้นะ การก้มการซูม การยิงปืน ถ้าใคร เปลี่ยนฟิล์มได้ควรเปลี่ยนฟิล์มนะผมว่าฟิล์มค่อนข้างน่าจะมีผล มีเสียงปืนมาแล้ว ไหนยิงจากตรงไหน บุกเลยบุกเลยบุกเลยเข้าไปใกล้เลย ก็พอเล่นได้นะเอาจริงมันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวลองปรับให้มันสว่างกว่านี้นิดนึงสิ จริงๆแล้วมันก็พอเล่นได้นะ มีความรู้สึกหน่วงๆระหว่างเดินอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแบบกระตุกปุ๊บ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 แบบ เหมือน frame rate ตกแบบเป็นหลักหน่วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นรู้สึกขนาดนั้นนะมันก็พอเล่นได้แหละเอาจริงๆการเดินเข้าบ้านเข้าอะไรรายละเอียดก็อาจจะต่ำแน่นอนเพราะว่าเขาคงจะปรับกราฟิกให้แบบว่าเป็นต่ำสุดเอาไว้นะครับ เข้าเกมแรกๆก็รอนิดนึงแล้วกันช่วงเข้าเกมใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้กระตุก จนแย่นะ โอเค ประมาณนี้นะครับก็เท่านี้แหละครับพอเล่นได้อยู่นะครับพอเล่นได้อยู่สำหรับ Free Fire นะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะขอสรุปเลยกันครับอันนี้ใส่เคสให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยก็จะทำให้สีออกอ่อนขึ้นนิดนึงนะครับนะก็ถือว่าโอเคกระชับกำลังดีมีความนูนความอะไรมาป้องกันเลนส์ป้องกันจอได้ดีอยู่นะครับ ก็อยากสรุปว่าไอ้ Nokia C10 นะครับหรือว่า C10 เนี่ย ก็เหมาะจะเป็นมือถือเครื่องสำรองถ้าใครแบบอยากได้ Android มาใช้สักเครื่องนึงแบบราคาประหยัดเอาไว้แค่ดูคอนเทนต์จริงๆเล่นๆเลยแบบเป็นเครื่องที่ไม่เน้นแบบอะไรสำคัญมากมายก็ซื้อไว้ก็ได้นะเพราะจอมันก็ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็เผื่อมีอะไรฉุกเฉินก็ใช้งานไม่ได้อยู่แหละนะครับ ถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยก็ถ้าเน้นถ่ายแบบทั่วๆไปเล่นๆนะถ่ายให้รู้เรื่องว่าเราไปเจออะไรเห็นอะไรหรือถ่ายเอกสารแบบถ่ายแบบมีข้อมูลอะไรเป็นในกระดาษหนังสือที่จะส่งให้ใครดูเนี่ยอันนั้นถ่ายได้แน่นอนนะครับมีปัญหา นะครับยิ่งเอาให้แบบผู้อาวุโสผู้ใหญ่เนี่ยเขาใช้โอเคเลยนะครับมันเพียงพอสำหรับพวกเขาแน่นอนอยู่แล้วเขาคงไม่ลงเล่นเกมเลยด้วยซ้ำต่อให้เป็นเกมเบาๆง่ายๆเขาคงไม่เล่นอยู่แล้วแต่เอาไว้ดูไลน์ดูลูกดูหลานดู คุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยเสียงลำโพงคุยโทรศัพท์แต่ที่ลองคุยดูก็ถือว่าคุยได้ดีนะตะแกรงลำโพงโทรศัพท์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับก็ถือว่าเสียงฟังคมชัดดีแต่กับลำโพงด้านหลังเนี่ยอาจจะเบาไปนิดนึงถ้าพูดถึงการใช้งานภาพรวมนะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้แหละนะครับมันก็มีคุณภาพในระดับหนึ่งแหละนะครับถ้าเทียบกับราคานะแล้วก็ จอใหญ่สะใจนะครับ ได้กับทุกวัยแหละนะครับถ้าเป็นเด็กๆเลยก็อาจจะต้องเป็นเด็กๆเล็กอะที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากที่จะใช้งานเป็นหลักอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าคือยังต้องใช้มือถือเป็นเวลาอยู่เงี้ยผมว่าเครื่องนี้ก็พอที่จะใช้ได้อยู่นะครับใช้คุยวิดีโอคอล หรือมีอะไรที่เป็นแค่กับการเรียนออนไลน์อยู่บ้างก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสามารถใช้ LINE ใช้ Facebook ได้ปกตินะครับใช้ทุกอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียได้ปกติ TikTok ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอามาเป็นสายแบบถ่ายทำถ่ายคอนเทนต์เองสร้างคอนเทนต์เองอ่ะ อันนั้นไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับไม่ต้องพยายามจะมาใช้มันนะแต่ว่าเป็นเครื่องสำรองได้ นะครับผมส่วนแบตเตอรี่จากที่เท่าที่ลองดูนะตั้งแต่ที่เปิดใช้งานมาเนี่ยใช้ไปประมาณ เกือบวันหนึ่งแล้วจาก 40% ก็เหลือประมาณ 18% อันนี้คือหมายความว่าผมไม่ได้ใช้ตลอดนะก็คือปิดบ้างปิดไว้ทิ้งไว้ไปประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงบ้างเปิดมาดูนิดนึงบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามานั่งเล่นนะครับก็แบตถือว่าไม่ได้อึดมากแล้วกันเรียกว่ากลางๆค่อนไปทางที่ดีนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้แบตเตอรี่แย่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้นะครับ
ช่วงชาร์จแบตเนี่ย ช่วงที่เหลืออีกจะประมาณ 7% ก่อนจะถึง 100% จะค่อนข้างรอนานนิดนึงเลยนะ
นี่ก็ เป็นบทสรุปนะครับถ้าใครสนใจกับเจ้า Nokia C10 นะครับราคา 2,000 ประมาณ 2,500 แล้วกันนะครับถ้าใครจะซื้อถูกกว่านี้เป็นโมเดลที่เป็น RAM 1 ROM 16 ผมไม่แนะนำนะครับอย่าซื้อตัวที่ถูกที่สุดของตัว 40 เด็ดขาดผมว่ามันไม่ work เท่าไหร่อันนี้ยังพอแบบที่จะแบบเค้นมันให้มันทำงานอะไรได้บ้างอยู่เพราะมันมีแรม2มีความจุตั้ง32เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อตัวโมเดลนี้ดีกว่ากัดฟันนิดนึงเชื่อผม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อไว้ก็เป็นร้านทางการของโนเกียแหละใน Shopee นะครับเดี๋ยวแต่ว่า Lazada ก็มีเช่นเดียวกันก็ลองไปดูแล้วกันใครชอบอะไรแบบไหนนะครับไปแล้วครับใครมีข้อมูลอะไรยังไงสอบถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับผมก็ไปแล้วครับ Nokia C10
ผมใช้ Nokia C10 ในการทดลองถ่ายกล้องหน้าเซลฟี่เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถถ่ายรูปไปได้ด้วยชัตเตอร์ไปได้ด้วย แล้วก็สามารถ pause นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการ pause นะ แล้วก็ให้มันถ่ายออกมาอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับประมาณนี้ถ่ายไว้จึ๊ก มันจะมีความเหมือนเฟรมกระตุกกระตุกนิดนึงนะแล้วก็สามารถถ่ายรูปไปได้ด้วยนะ ระหว่างที่คุณกำลังเลื่อนกล้องเนี่ยนะครับกำลังถ่ายวิดีโออยู่ แล้วก็สามารถกดเนี่ยปุ่ม pause